ความงามของธรรมชาติ อันนี้เป็นการ จัด ดอกไม้ งามนะครับ ดอกไม้งาม จัดที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เขาเรียกว่า หาดพัทยาน้อย ขอแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของคนจังหวัดเชียงราย คนเมือง คนในเมืองนะครับ ตรงนี้อีกหลายมุมนะครับหลายมุม สวยมากทีเดียวค่ะแล้วฝั่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือฝั่งแม่น้ำกกนะครับ กับน้ำกกเพิ่งจัดที่นี่ครั้งแรกนะทุกทีจะจัดที่สวนตุงนะครับ ก็สวยมากครับสวยสวย ถ้าเติมไฟแสงสีไปอีกยิ่งสวยนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวมาจาก ปักใต้บ้านเรานะครับ เดินทางมาไกลนะครับ ไม่แน่ว่าภูเก็ตหรือสงขลาไม่แน่ว่า <laughs> ปักใต้นะครับนักท่องเที่ยว
สงขลาค่ะ
สงขลานะครับ บ้านป๋านะครับเป็นลูกป๋าทั้งนั้นเลยนะครับ
ป้าจิ๊บ ป้าจิ๊บเต้นตาม
ความงาม
พ่อเร็ว
นี่คือนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็คล้ายๆเป็นลูกทัวร์นะฮะ คล้ายลูกทัวร์ มาไกลนะครับ มาจากเมืองแห่งทะเล มาเจอแห่งเมืองแห่งภูเขานะ
มันเป็นสาวแป้ค่ะ
โอ้อันนี้อยู่บ้านเฮานะครับ สาวแป้แห่ระเบิด
ใจหันหน้ามาสวยมากเลยลูก เรามานั่งเรียงแถวตรงนี้มานั่งแล้วก็ถ่ายกันไหม
โอเค นี่แนวเที่ยว ที่เห็นภูเขาอยู่ด้านหลังก็อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำกกนะครับ ที่เป็นภูเขา แต่ต้นไม้สวนต้นไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ของบ้านเรา ของ สวนนะครับ สวนดอกไม้งาม ริมน้ำกก อยากจะเน้นว่าจัดครั้งแรกนะครับ มีถึงเพียงวันที่2นะครับ วันที่2 กุมภาพันธ์แล้วก็จะเก็บนะครับ นี่โดยรอบๆบรรยากาศโดยรอบๆ ของสวนดอกไม้งาม แต่เดิมเราจัด ผู้ที่จัดเขาก็จะจัดที่สวนตุงนะครับแต่นี้เป็นปีแรกได้บรรยากาศนะวันนี้อากาศที่เชียงรายก็ประมาณ 18 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ฟาเรนไฮต์ไม่รู้ <laughs> โอเคครับ นะครับ ถ่ายช่วงสั้นๆนะครับ ของงาม เดี๋ยวซูมนิดนึง นี่ครับ สวยมากครับ